พี่ป๊อกได้แชมป์ Max Challenge ของเรามานะคะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะพี่ป๊อก
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ เราชนะและได้รางวัลมาเพื่อจะมาช่วยเหลือ สังคมได้อุปกรณ์ มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยช่วยคนเจ็บ เขาจะได้ปลอดภัยเพื่อจะมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเขตพื้นที่หรือใกล้เคียง เพื่อจะให้เขามีชีวิตต่อไปครับผม
ขออนุญาตให้พี่ป๊อกเล่านิดนึงค่ะว่าทำไมถึงเริ่มทำมูลนิธินี้คะ
ก็ สมัยก่อนเนี่ยครับผมก็ไม่ได้ทำมูลนิธิเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งแต่คราวเนี้ยเราเจออุบัติเหตุแล้วอยากช่วยเขาบางทีคนเจ็บเขานอนอยู่ข้างถนนไม่มีการช่วยเหลืออาสาไม่เพียงพอเพราะว่าบางคนเขาคิดว่าการมาช่วยเหลือมันอันตรายขี่รถไวอะไรแบบนี้ครับเราก็เลยได้เข้ามาทำในมูลนิธิอยากจะช่วยเหลือคน
อันนี้พี่ป๊อกก็คือวิ่งช่วยพี่น้องเราชาวจังหวัดสระบุรีโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ก็ ต่างจังหวัดผมก็วิ่งครับแต่คือหลักๆก็คือผมจะวิ่งในโซนอำเภอหนองแค หรืออำเภอใกล้เคียงทั้งจังหวัดก็บริการช่วยเหลือแต่จะมี contact มาหลายๆ contact อย่างตำรวจอาสาหรือทางกู้ชีพแจ้งเราประสานเราเราก็พร้อมวิ่งดำเนินการช่วยเขาครับต่างจังหวัดเราก็ไปใกล้เคียงครับ ครับก็ของที่ทางศูนย์อีซูซุสงวนไทยสระบุรีที่ได้สนับสนุนทางผมมากับมูลนิธิป่อเต็กตึงผมก็จะนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้เต็มที่และดีที่สุดเช่น spinal board ผมก็อาจจะเอาไป ให้อาสาที่ขาดแคลนเราก็จะเอาไปช่วยเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในเขตพื้นที่และถังออกซิเจน อย่างสมมติกรณีผู้ป่วยหายใจไม่ออกหรือมีปัญหาทางด้านการเดินหายใจเราก็สามารถเอาตรงนี้ยกเข้าไปในบ้านได้แล้วก็ชุด PPE ตอนนี้สำคัญมากที่สุดครับเพราะว่ามีผู้ป่วยสถานการณ์โควิดเนาะเราก็ได้เอาชุดตรงนี้เพื่อไปช่วยเหลือแล้วก็ปลอดภัยให้กับอาสาด้วยนะครับทางนี้ผมก็ขอขอบคุณทางศูนย์อีซูซุสงวนไทยสระบุรีมากๆนะครับที่เห็นความสำคัญของมูลนิธิและการช่วยเหลือประชาชนครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ